สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับสวนบุญประจวบ Channel นะครับวันนี้เช่นเคยครับผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับกล้วยไม้นะครับที่รูปทรงเหมือนจะไม่เป็นกล้วยไม้แต่พอออกดอกมาสวยงามมากนะครับอันนี้ก็คือ เอื้องโมกกุหลาบนะครับหรือว่าโมกกุหลาบนั่นเองนะครับ ดอกเขาจะดูแบบดอกเขาสวยมากเลยนะ ช่วงคอปากดอกช่วงผมชอบตรงดอกเขาตรงที่ว่าดอกเขาจะ ตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับหางปลาอะไรประมาณนี้ ครับสีดอกเขาสวยครับ แล้วดอกเขาก็บานค่อนข้างจะทนแล้วก็นานนะครับจะเหมือนกับผีเสื้อเลยนะครับดูข้างหลังเขาจะมีเส้นตรงด้านหลัง ดอกประมาณอย่างนี้นะครับ ดูสวยงามมากนะครับนี้ก็จะเป็นเอื้องโมกกุหลาบนะครับแต่ถ้าเรามองเผินๆก็จะเหมือนกับพญาไร้ใบที่เป็นต้นไม้นะครับ บางคนก็จะบางพื้นที่ก็จะเรียกว่าพญาไร้ใบเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนั้นจะเป็นโซนทางเขตภาคใต้นะครับแต่ถ้าพญาไร้ใบของกล้วยไม้จริงๆนะครับจะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าตามอันนี้ตามชื่อสามัญเขาจริงๆก็คือเอื้องโมกกุหลาบนะครับ การเลี้ยงดูก็ ง่ายมากนะครับ ก็รดน้ำได้ปกติเช้าเย็นนะครับเขาจะมีเอื้องโมกกุหลาบนะครับตัวลำต้นกับใบจะคล้ายๆกันนะครับอันนี้จะเป็นนี่อย่างนี้จะเป็นใบเขานะครับ ตัวลำต้นมาอย่างนี้อันนี้จะเป็นใบครับใบเขาจะเป็นค่อนข้างจะ กลมนะครับใบจะกลมคล้ายๆกับลำต้นเลยนะครับ แล้ววิธีการขยายพันธุ์ของเอื้องโมกกุหลาบนะครับ เราจะสังเกตดูว่า เอื้องโมกกุหลาบเนี่ยเขาจะมีรากนะครับอยู่ที่ระหว่างลำต้นทั้งหมดนะครับเราสามารถตัดลำต้นเขานะครับตัดกลางลำต้นที่มีรากติดอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไปขยายพันธุ์เพื่อเป็นต้นใหม่นะครับหลังจากที่เราตัดนะครับก็เดี๋ยวเขาจะแตกกอขึ้นใหม่ในบริเวณลำต้นเดิมนั่นเองนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายนะครับแล้วก็ ติดดอก ได้ดอกเขาค่อนข้างจะสวยนะครับนี่ อย่างแบบนี้ที่ขยายพันธุ์ไว้นะครับ คือดอกเขาก็จะเล็กแล้วก็จะใหญ่ตามขนาดต้นนะครับอันนี้ลำต้นเขายังเล็กอยู่นะครับดอกเขาก็จะเล็กตามนะครับพอลำต้นเขาใหญ่ต้นเขาโตนะครับเขาก็ จะใหญ่ตามขนาดต้นนะครับเอื้องโมกกุหลาบเนี่ยสามารถสูงได้ที่สุดนะครับอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับแล้วก็สามารถอยู่ที่ แสงรำไรได้นะครับแล้วก็แดดที่ค่อนข้างจะแรงได้นะครับเพราะว่าตัวลำต้นและใบเขาเนี่ยค่อนข้างจะ เล็กนะครับจะไม่ค่อยเจอปัญหากับการแบบใบบวมหรือใบไหม้นะครับส่วนใหญ่เจอปัญหาตรงที่อาจจะเป็นการ รดน้ำไม่เพียงพอแค่นั้นเองนะครับแต่จริงๆเอื้องโมกกุหลาบเนี่ยสามารถรดน้ำวันเว้นวันได้นะครับ สำหรับแบบคนที่ไปเลี้ยงแล้วแบบอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้รดน้ำสักเท่าไหร่สามารถปลูกเป็นแนวรั้วได้นะครับจะทำให้แบบดูสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกกล้วยไม้อีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสะสมนะครับลำต้นกับดอกอาจจะไม่ค่อย balance กันแต่ว่าได้ความ ธรรมชาติและความสวยงาม
ดอกใหญ่
นะครับ ดอกใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นเอื้องโมกกุหลาบนะครับเผื่อพี่ๆที่เคยเห็นแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้จักชื่อนะครับวันนี้ผมก็พามาทำความรู้จักแบบพอคร่าวๆนะครับกับเอื้องโมกกุหลาบนะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนที่ชมคลิปผมครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ และแบบว่าสงสัยนะครับวิธีการขยายพันธุ์ชนิดไหน หรือว่าการเลี้ยงดูกล้วยไม้หรือต้นไม้ชนิดไหนนะครับสามารถแอดไลน์นะครับเบอร์นี้แล้วก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ